กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนนะพี่น้องเนาะ สุหม่องสุบ่อน บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนะพี่น้อง ที่ต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้องอะ เปิดภาพมากะเจอกับสองแม่ลูกน้องแรัปเตอร์กับสาวแพงคือเก่านะพี่น้องเนาะ ตอนนี้น้องแรัปเตอร์เพิ่นกะไคแน่พี่น้อง เพิ่นสักยาสักวัคซีนเมื่อวานนี้สามเข็มพี่น้องเอ้ย บ่ไข้พี่น้องเอ้ย เก่งขนาดน้องแรัปเตอร์เพิ่นบ่ไข้พี่น้อง สุดยอดเลย สักสามเข็มพี่น้องวานนี้ โอ้ สาวแพงคิดว่าจนสินอนบ่ได้เบิดคืนเลยพี่น้องเอ้ย ย้านเพิ่นเป็นไข้เป็นหนาวพี่น้อง ย้านเพิ่นเจ็บในบ่อนสักยาเพิ่นเนาะ ว่า 3 บาท ขนาดเฮาเป็น ขนาดพ่อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวยาวพี่น้อง ไปสักยา <laughs> อยู่ก้นสองเข็มพี่น้อง เพิ่นก็ยังจ่มปวดจ่มเจ็บเนาะพี่น้องเนาะ จ่มเจ็บก้นเจ็บก้นพี่น้อง อันนี้น้องแรัปเตอร์เก่งหลายนะลูกเนาะ หากก็ให้เพิ่นกินยาแล้วก็ประคบเย็นบ่อนนั้นแผลมันบ่อนเพิ่นสักยานะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็บ่ได้ไข้พี่น้อง ไปได้ลูก เจ็บไสลูก เจ็บไส เจ็บไส วานนี้หมอเฮ็ดแนวใด วานนี้หมอเฮ็ดแนวใดลูก จุบๆ บ่ อันนี้สิพาเพิ่นไปตัดผมพี่น้องเอ้ย ผมเพิ่นยาวๆ ว่าสิถ่าบ่าวยาวมาพี่น้องเอ้ย กะย้านเพิ่นมาแล้วก็ย้านเป็นแบบ ย้านอันมันสินดับหั้นนะพี่น้อง มันบ้านเฮาก็ว่าสินดับนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตัวนี้มันสิเพ็ง มื้ออื่นมันก็สินเพ็งแล้ว สินใหญ่นั่นแหละก็สิเป็นสินดับ แต่สาวแพงบ่อยากตัดพี่น้องเอ้ย แต่สาวแพงสิพาเพิ่นไปตัดเองนะพี่น้องเนาะ เพื่อพ่อเพิ่นมาก็คือสิแบบบ่ได้ตัดผม ก็คือสิยาวส่ำผมบ๊อบส่ำผู้หญิงเลยพี่น้อง อ่ะ ไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าน้องแรัปเตอร์นี่เพิ่นสิยอมให้ตัดผมหรือบ่ เพิ่นแค่ๆ ในการตัดผมพี่น้อง แต่ใดมา นี่สาวแพงก็มาคนเดียวนะพี่น้องเนาะ สิได้ถ่ายคลิปหรือบ่ก็บ่ฮู้นี่ ย้านเพิ่นบ่อยู่บ่หยังนะพี่น้อง อ่ะ ไปติดตามรับชมพี่น้องเอ้ย ไปสองแม่ลูกคือเก่าพี่น้อง พ่อเพิ่นบ่อยู่นะพี่น้องเนาะ อ่ะ ไป ไปบ่ลูก สบายดีก่อน กินอีสังนี่เบิ่งออกดู หิวมาได้ไสนี่ฮะ สบายดี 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 ผมเอิ้นสบายดีซะพี่น้อง อ่ะ ไปตามรับชมกันเลยพี่น้อง พี่น้องฮอดฮ้านแล้วพี่น้อง มาตัดผมแล้วนะพี่น้องเนาะ ตัดผมให้น้องแรัปเตอร์พี่น้อง ไป ถ่าก่อนนะพี่น้องเนาะ ตัดผม บ่เคยมา บ่เคยเห็น หยัง อย่าดื้อเด้อ ผมยาวๆ ผมยาวๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งตุ่นบ่ เบิ่งตุ่นเนาะ เบิ่งตุ่นเนาะ ทรงหล่อๆ เนาะมื้อนี้เนาะ ทรงหล่อๆ บ่ลูกบ่ ทรงหล่อๆ เด้อ บ่ไห้เด้อ เพิ่นฮู้เด้อ แรกเพิ่นบ่ว่างพี่น้องมาหามที่สอง เพิ่นก็บ่อยากตัดให้เด้อพี่น้องคอเพิ่นอันนี้ก็ ย่านเพิ่นไห้เด็กน้อยนะเพิ่นน่ะไห้ มาเบิ่งตุนหาลูกเพิ่นเป็นหยังนะ ตัดผมลูกเฮ็ดหล่อได้ ลูกบ่อยากหล่อบ่อยากนอนเลย นอนเลย เอามัมๆมากิน กินมัม บิวอารมณ์ก่อนพี่น้องบิวอารมณ์แบบอารมณ์ดีพี่น้อง สิรับแล้วตอนนี้นะ เป็นอะไรเนาะสิออกมาทรงใด เอามันเปิดลงเปิด โดย
แซ่บ
มาใส่ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
เออใช่ทำไมทางลูก
มากินน้ำหมอ แม่เอา ต้นผัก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  มากินน้ำ
โอ้อยากกินพร้อมอยากตัดพร้อม
อยากนอนนำเลย
อยากนอนอีกให้ครับป่านนี้
เราไม่ได้เห็นยังลูก ก็ได้เมื่อจะอาบน้ำไปเลย
โอเค
เอาลูกมาลูกเอาของคนเด้อ
เอาสั่นๆเลยบ่
เออสั่นสั่นเอาทรงงาม กูอยากเห็น โอเค อ่า มา บ่ลูกบ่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 นี่เห็นบ่เห็นนะ โดยแม่กินให้แม่กินให้ลูกบ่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  บ่ บ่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  มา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  เต็มหมดผม เออ เอ้ยไม่ทำ เออเอา
ผมตัดเลย
เอา ก็บ่ได้เจ็บเด้
อืม
จับรถจับหัวรถ
เอ้ยคือแฮงเลยเนาะได้น้อยเลยเนาะ พอ
วันนี้ก็ไปซักยา
เออ
มื้อนี้ก็ขึ้นคุมตัดผมมาลูก
เขาย่านว่ามันแค่สักยานะ
ย่านเลยบ่
เออ
โอ้โดยเดี๋ยวเมื่อแล้วแล้วแล้ว นั่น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  แพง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 บ่ลูกบ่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 ได้เจ็บบ่ได้ แห้งแห้งตัวนี้
แฮงอีหลี
นั่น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  เป็นแดงอ่ะ เจ็บสะลูกมันบ่ได้เจ็บมันบ่ได้เจ็บลูกบ่ได้เจ็บ
มันสักยาได้นี่นะ
ลูกบ่ได้เจ็บลูกบ่หายลูกบ่ดื้อ มันบ่ได้เจ็บนะเห็นบ่เออ บ่ บ่ได้เจ็บมันบ่ได้เจ็บ แต่มันบ่ได้เจ็บเลย
เออ
บ่ได้เจ็บ นั่น ได้แล้วแม่พี่ให้ เจ็บบ่บ่ได้เจ็บบ่ได้เจ็บบ่ได้เจ็บเลย มันบ่ได้เจ็บ บ่มันบ่ได้เจ็บ บ่บ่บ่ ให้แล้วบ่แพ้ ให้แล้วแม่บ่แพ้ ให้แล้วบ่แพ้ เออนั่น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 แม่ แม่
จับมาทางนี้เลย
แม่ แม่
เฮียเอาไว้
อ่ะเดี๋ยว เออ นอน
อืมแม่น
นอน เจ็บบ่ ไม่ มันบ่ได้จีบนะ เออมันบ่ได้จีบนะ ไอ้เด็กโหลูกไอ้เด็กโห
เมื่อแล้ว มันต้องเหนียวลงเลยเนาะ
เอายาว
เหนียวพวกใส่ก็แล้ว
เดี๋ยวอัมโบดิอัมโบ อัมโบ จีบบ่จีบบ่ลูก เอาบ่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 ต้องบ่ต้อง อืม อืม จะแห้งบ่แห้งตาแม่จนเขียว
อืม
นี่กำลังนอนหรือไปมาตาแม่เขียว
คนใหญ่แห้งแล้วจังหน่อย
โอ้บ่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 เออหล่อแล้วนี่หล่อแล้วนี่คนหล่อแล้ว หล่อเลย
เมื่อวานนี่กว่านี้อีกเมื่อวานนี่
บ่บ่บ่ หึ
เมื่อวานนี่กว่านี้อีกจำนี่แหละ
แล้วบ่ แล้วแล้วลูกมาสต่อให้
เอา แม่นหยังไงหยัง ถ้าผมให้รอให้งามก็สิให้
เออไปอาบน้ำแบบนี้ ขอบใจเพิ่นนะแม่ลูก เป็นเห็ดได้ลอย
เดี๋ยวปั้นให้ก่อน
ขอบใจ
เฮ้ยมากไป
มามา ไปไป
อีกนะเสีย
ฮัลโหลขอบใจเพิ่นแล้วขอบใจขอบใจ อะไรฮะ อะไร
9,000
เออเอาไปใส่มือ หาเงินโอนได้บ่
ฮะ
โอนได้บ่
ได้
เอาเงินในถุงจะได้บ่ คือหาก็มาแต่ตลาด ถุงสูงบ่จักถือว่า สำเร็จนะพี่น้องเนาะเกือบบ่รอดพี่น้องเอ้ยน้องแรปเตอร์เป็นจังไดไปอาบน้ำแต่งตัวไปใส่อัมโบเด้ลูกอัมโบน้อยนี่อัมโบนี่นี่นี่อัมโบนี่อัมโบน้อยนี่ ใส่เป็นจังไดใส่ หล่อแล้วบ่ เป็นไงลูกหล่อเด้ ทรงนี่หล่อได้เต็มเบิดหน้าตาผมมาอาบน้ำได้พี่น้องไป แล้วก็งอแงพี่น้องหายอาบน้ำ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แม่เปิดตุนให้โดยอยากนอนเลยอยากนอนเลย บ่ลูกว่า ให้บ่อ่ะ ลูกอยากนอนละ ภารกิจก็ อยากสำเร็จไปกับ เบิดบ่รอดนะพี่น้องสร้างเพิ่นจนบ่อยากหับพี่น้องตัดผมให้เด็กน้อยตัดผมน้องแรปเตอร์นะพี่น้องสร้างเพิ่นจนบ่อยากหับเพราะว่าเพิ่นว่าบ้านนี้ก็มีเด็กน้อยมาตัดแล้วก็หายสะแพงก็คอนพี่น้องว่าตัดให้แน่เนาะลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังไดแต่ว่าน้องแรปเตอร์ก็งอแงอยู่พี่น้องเอ้ยงอแงแต่ว่า ก็ตัดได้นะพี่น้องเนาะ เป็นยังลูกแห้งๆได้สร้างเพิ่นว่าน้องแรปเตอร์น่ะแห้งพี่น้องฟืนแห้งแต่ว่า อยู่ในมือแม่นะพี่น้องจักแห้งบ่แห้งพี่น้องตาสะแพงจนเขียวพี่น้องเอ้ย เขียวนี่ตูบด้วยตัวนี้ฮะมือนะมือนะลิ้นนำกันนอนนอนหยอกกันพี่น้อง ผึดๆหัวผุดตำตาแม่จนเขียวพี่น้องซ้ำเลยเด้พี่น้องเอ้ย ก็สิว่าอันนั้นเลยนะพี่น้องเนาะ หักสะแพงแต่งทาแป้งมันก็บ่อยากเห็นคักปานใดแต่เขียวพี่น้องซ้ำแต่ว่ามื้ออื่นนี่สีเขียวคือนี่บ่จักพี่น้องหากก็เห็นมื้อนี้ว่าตาเขียวย้อนลูกจัดตา ไอ้ดูไหมใส่คนหล่อเด้อ่ะยังบ่ได้นุ่งส่งเพิ่นนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสินอนแล้วบ่อยากนุ่งครับใส่สบายดีก่อนคนหล่อสบายดี สบายดีคนหล่อ ใส่เพิ่นเบิ่งดูทรงผมหล่อนะฮะ ป่วนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยป่วนสะแพงอีกแล้วเนี่ยอยากลิ้นคาตั้งอีกแล้วเนี่ยนี่ ใส่จ้าเอดูจ้าเอ โอ้เอาไปนอนไปนอนไปซะนอน นอนไปนอนไปนอนไป ป่วนตัวป่วนตัวป่วนไปให้ความผมมือแล้วยังป่วนอยู่เนาะ ใส่มาม่ามากินมาม่า ใส่มา ใส่มาม่าเอ้ยลูกอยากนอนแล้วไปสักบึ้นๆไป ลูกสิบึ้นๆบ่ ลูกสิไปหาสาวแพทย์บ่ ไปบ่ไปหาสาวแพทย์ ไปหาสาวแพทย์ไปซะแม่สิพาไปหาสาวแพทย์ไป หาสาวแพทย์บ่แม่น้องเครื่องให้ไป แม่น้องส่งให้แม่น้องส่งให้ไป แม่น้องส่งให้ บ่มีเครื่องลิ้นนะเพิ่นอ่ะ แม่น้องส่งให้ใส่เป็ดเด้เป็ดเด้ ของกาหกแล้วพี่น้องสะเบิดน้องกับตื่นนะ อันมักแท้อันลิ้นนะฮะ อันนี้เพิ่นเบิ่งการ์ตูนเพิ่นเอาแหละเพิ่นอารมณ์ดีนะพี่น้องหลังจากเพิ่นตัดผมมาพี่น้องปกติก็บ่อยากให้เบิ่งแล้ว นอนปะมาแม่ใหญ่หูเห็นไหม กินข้าวก็กินหลายๆพี่น้องคิดว่าเพิ่นสิไข้เลยพี่น้องเอ้ยหลังจากซักวัคซีนมา3เข็มคิดว่าเพิ่นสิปวดขาพี่น้องคิดว่าเพิ่นสิคลานบ่ได้เนาะคิดว่าเพิ่นสิไข้พี่น้องกับน้องแรปเตอร์ก็แต่ก็บ่ได้ไข้เนาะเนาะเมื่อคืนนี่ก็ขี้ฮ้อนน้อยนึงเนาะพี่น้องขี้ฮ้อนน้อยนึงแล้วก็เอายาให้กินแล้วพี่น้องแล้วก็ติดขาเพิ่นเอาแผ่นนั้นติดอันแผ่นติดหัวเนาะพี่น้องแล้วก็มาติดขาเพิ่นบ่ให้มันปวด ยอมรับว่าน้องแรปเตอร์เก่งพี่น้องซักยาสองเทื่อเพิ่นบ่ไข้พ่อเพิ่นยังจมเลยพี่น้องบ่ทันซักยาซักก้นหั้นนะ ปวดปวดก้นพอไปซักยาส่วนหนึ่งพอเป็นหวัดนะพี่น้อง อันนี้ก็ เพิ่น ถือว่าเก่งน้องแรปเตอร์กับช่วงนี้เนาะเก่งหลายพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็แข็งแรงขึ้นแน่ เพื่อนเพิ่นก็ ต้านกับยาได้แบบว่ามันบ่ให้เจ็บบ่ให้ปวดเนาะพี่น้องบ่ให้ไข้เนาะสอยแล้วพี่น้องเอ้ยหั่นเด้ บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยค่ะสะแพงตั้งขากล้องคือนี้บ่ได้ลิ้นนี่บ่ได้แล้วนอนกะลุกมาใส่นี่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ปีนเลยพี่น้องเอ้ย จนหักขาตั้งกล้องของสะแพงหักแล้วพี่น้องเลยอันนี้ก็ เนาะหักแล้วก็ แต่ยังใส่ได้อยู่นะเด้อ อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดของแม่เด้อลูกจ้าเอ เล็บตื้ออ่ะ อ่ะ คนหล่อ ไอเล็บเตอร์คนหล่อเนาะลูกเนาะใส่เล็บเตอร์คนหล่อ ใส่เล็บเตอร์คนหล่อเด้ อ่ะ เอาแล้วเอาแล้ว อ่ะใส่เล็บเตอร์นะ เล็บเตอร์คนหล่อ ตัดผมแห้งหล่อหน่อยเล็บเตอร์เนาะป่วนพี่น้องป่วนป่วนเลย อ่ะ ใส่จ้าเอดูจ้าเอ จ้าเอจ้าเอเจ็บใส่ลูกเจ็บใส่บานลูกเจ็บใส่ ลูกเจ็บใส่ เจ็บใส่บอกป้าลุงดูลูกว่าลูกเจ็บใส่ลูกบ่ได้เจ็บบ่ มันก็อยากสั่นๆเทือนๆนะพี่น้องน้องแรปเตอร์เพิ่นปีนพี่น้องอ่ะว้าวว้าวว้าวสบายดีไหมสบายดี <laughs> สบายดีสบายดีไหม สบายดีสบายดีเด้อ สบายดี สบายดีป้าลุงเด้อ ใช่ใช่ จ้าเอ <laughs> จ้าเอบ่ลูกอ่ะ <laughs> ถึงป้าป่าเด้อป้าป่า ป้าป่า ป้าป่า ป้าป่ามามา ว่าทำไมลูก ป้าป่า ป้าป่าบ่ลูกว่ะ ป้าป่ามามาบ่ลูกอ่ะ อยู่ดีๆอยู่ดีๆอ่ะใส่ใส่ใส่ป้าป่า ป้าป่า ป้าป่ามามา ป้าป่าใส่ป้าป่าเด้อ ใส่พ่อยาวดิสบายดีพ่อยาวใส่ป้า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  ป้าป้านะแม่ลูก อยากว่าเป็นอะไรอ่ะ โดย อ่ะยืนยืนยืนตั้งไข่เด้อตั้งไข่เด้อไข่บ่ตั้งไข่แล้วบ่ให้กิน ตั้งไข่เด้อตั้งไข่เด้อไข่บ่ตั้งไข่แล้วบ่ให้กิน ว่าแล้วก็ ตั้งไข่เด้อตั้งไข่เด้อไข่บ่ตั้งไข่แล้วบ่ให้กิน ว่าแล้วก็ ตั้งไข่เด้ออ่ะตั้งไข่เด้ออ่ะไผบ่ตั้งไข่แล้วบ่ให้กิน แต่ตั้งไข่ตั้งไข่ตั้งไข่เด้ออ่ะตั้งไข่เด้อไผบ่ตั้งไข่แล้วบ่ให้กิน ตั้งไข่เด้ออ่ะตั้งไข่เด้อป้าป้า ป้าป้า ป้าป้าบ่ลูกบ่ ป้าป้า จ้ะ มาอย่ามาอย่ามา อ่ะปิดปิด บูนบูนบูน บูนขับรถพี่น้องขับรถ น้องแรปเตอร์ขับรถ จ้ะจ้ะจ้ะ ขี้บ่นกินข้าวหลายพี่น้องเอ้ยเช้านี้ก็กินหลายหลายสะแพงกับป้อนข้าวเหนียวเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย ป้อนข้าวเหนียวบ่ได้ต้มข้าวนะพี่น้อง ป้อนข้าวเหนียวให้เพิ่น ตั้งไข่เด้อตั้งไข่เด้อไผบ่ตั้งไข่แล้วบ่ให้กินจ้ะ ตั้งไข่เด้อตั้งไข่เด้อไผบ่ตั้งไข่ส่งนี่เป็นเลยพี่น้อง เขากับน้องแรปเตอร์อยู่ป่ะลอยป่ะ ลอยป่ะ ไผลอไผลอบ่ลูกอะ ไผสิลอ อ่ะตาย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  เตออย่าเฮ็ดกุ้งแม่ <laughs> เจ๊ เจ๊จ้าเอ จ้าเอ อย่าจับอย่าจับ มันจีฮักของแม่ลูก มันจีฮักมันจีฮัก บ่ได้ยอมพี่น้องเอ้ย สิป้าให้เพิ่นลิ้นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ป้าให้เพิ่นลิ้นแล้ว ขับ เอา โอ้ แต่ ขับรถ ขับรถ บืน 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 อย่าดิ้นลูก เพิด เพิดลูก อย่าดิ้น บืน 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 ป้าป้า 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 มาม่า ป้าป้า ป้าป้า มาม่า สบายดีป้าลุง สบายดีเด้อลูก สบายดีป้าลุง มาดู เอา ตา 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 พี่น้องเอ้ย สิรอดอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ตา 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 พอกัน พอกัน เจ็บเลยพี่น้องเอ้ย เจ็บแล้ว โอ้ แม่ตี ตี ตีลูก ตี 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 อ่ะ ตี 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 ตีให้ แม่ตีให้ แม่ตีให้เด้อ โอ้ ตาย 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 ในเกือบผาดหัวตัวเองเลยเนี่ย โอ้ย เกือบหัวโนแล้วบัดนี้ โอ้ย แม่ก็นั่ง เกือบหัวโนแล้ว ลูกข่อยเกือบหัวโนแล้ว โอ้ โดย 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 โอ้ ตาย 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 พอแล้วลูก ไป ไป โอ้ โดย โดย อ่ะ พ่อพี่น้อง สาวแพงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วพี่น้อง สิเอานี่ไปไว้ก่อน ย่านหัวน้องแรัปเตอร์แตก พาดไปพาดมาพี่น้อง คนบัดแฮงซ้ำ เอา ดู ดู อ่ะ สบายดีก่อน สบายดี สบายดีก่อน สบายดีป้าลุงก่อน บ๊ายบาย อ่ะ สุดท้ายนี้สาวแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง FC นำที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ ฮับชมคลิปกับน้องแรัปเตอร์โดยที่บ่ข้าม ฮับชมคลิปสาวแพงกับน้องแรัปเตอร์โดยที่บ่ข้ามโฆษณานะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าสาวแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใด เว้าหยังบ่ถูกบ่ต้องนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังบ่จบบ่งามในคลิปนี้ สาวแพงก็กราบขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ สุดท้ายท้ายคลิปนี้ก็มีแต่คำอวยพรอวยชัยให้พ่อแม่น้อง FC จงมีสุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี สำหรับคลิปนี้สาวแพงก็ขอกราบสบายดี บ๊ายบายพี่น้อง